ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อด สอนตัดผมชาย by เค ที โอ Academy ครับวันนี้นะครับมันเรียนรู้นะครับ วันนี้มาเอาการทำงานมาเอารูปแบบของการตัดผมในผมชายแบบบ้านๆหรือง่ายๆนะครับ ความหมายผมก็คือหนึ่งนะครับ เราใช้เป็นกรรไกรนะครับ เก็บลักษณะของจรเพื่อสร้างกรอบลายแนวของจรออกมาถึงความผิวหวานนะครับ เป็นการทำงานในรูปแบบของ เค ที โอ by Academy หรือเป็นการตัดผมชายในกึ่งการใช้เป็นกรรไกรนะครับ หรือเป็น scissor cut นะครับ การทำงานในรูปแบบเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแบบลักษณะของการทั่วไปนะครับ ทั่วไปความหมายของผมท่านอาจจะรับชมหรือศึกษาหรือเรียนรู้ท่านก็สามารถไป apply ดัดแปลงนะครับนะครับ อาจจะตัดให้ใครก็ได้นะครับ ในการที่ว่าท่านรู้จักเขาต้องการเก็บทรงหรือ trim เล็มเป็นลักษณะของรูปแบบของการตัดผมชายแบบง่ายๆนะครับ โดยการนะครับหนึ่งเก็บขอบเก็บชายเก็บลายเก็บแนวลักษณะกรอบของทรงก่อน เพื่อต้องการนะครับความสูงต่ำหรือลักษณะของทรงออกมาหนาบางตามที่ต้องการอย่างเช่น point เนี้ยนะครับผมมีการตั้งฉาก <coughs> ในกึ่งของการวางหวีนะครับในกึ่งของพีระมิด เพื่อต้องการให้โครงสร้างศีรษะ <coughs> หรือลักษณะกรอบด้านหลังเขาเนี่ยดูศีรษะทุยนะครับ โดยการดึงการโน้ม หรือการใช้ปลายนิ้วนะครับ trim หรือเล็มหรือลักษณะของการนะครับทิ่มลงไปนะครับ เพื่อให้ทรงและรูปแบบหรือลักษณะศีรษะเขาออกมาได้ทุย point ลายแนวจุดต่างๆ ในลักษณะของ crown area หรือ body ลักษณะของสร้างของศีรษะ หรือลักษณะของรูปกรอบของทรง จะเห็นนะครับนะความพิ้วหรือการไล่ของทรงเนี่ยออกมาได้ smooth หรือลักษณะความกลมกลืน <coughs> หรือลักษณะของความสวยงามครับ อันนี้จึงเป็นหลักการในการทำงานในรูปแบบของ เค ที โอ by Academy ครับวันนี้ผมออสสมจิตนะครับดิษภักดีหรือ เค ที โอ by Academy เอาแนวของ fashion นะครับ สวยหรูเก๋เท่นะครับ ในสไตล์ เค ที โอ by Academy นะครับ มาเล่าข่าวมาแบ่งปัน มาแชร์ให้เพื่อนให้น้องตลอดจนช่างเสริมสวยนะครับ ได้มีโอกาสศึกษาและพัฒนาไปร่วมกันนะครับ การทำงานในกึ่งลักษณะของผมชายเนี่ยบางครั้งถ้าเราเข้าใจหลักเนี่ยหลักการทำงานไม่ยากอย่างที่เราคิดความหมายของผมก็คือ เขาต้องการสั้นยาวอยู่ขนาดไหนครับ สูงหนานะครับบางลักษณะอย่างไรนะครับ ส่วนไหนนะครับควรจะต้องเก็บไว้หรือส่วนไหนที่จะต้องนะครับเอาออกนะครับ อันนี้เป็นหัวใจหลักนะครับ การทำงานในรูปแบบที่ดีนะครับก็คือควรคุยนะครับ หรือถ้าเรามี pattern มีรูปแบบนะครับ หรือเป็นนิตยสารหรือแคปหน้าจอนะครับ ทุกรูปแบบที่เราดูเห็นเนี่ยตรงนี้เขาสามารถจะเป็น guideline หรือนำพา หรือบอกกล่าวเราได้นะครับว่าเป็นทรงอะไรนะครับ บางทีเราตัดไปโดยที่เรายังไม่เข้าใจในลักษณะคำนึงของทรง มันก็จะตัดไปเรื่อยๆ จนไม่จบ นะครับ อันนี้แน่นอนนะครับ แต่บางทีเราต้องการนะครับว่าทรงนี้ด้านหน้าอาจจะยาวแล้วก็โอเคปล่อยด้านยาด้านหน้ายาวไว้ ตรงนี้ต้องการข้างหลังยาวอาจจะปล่อยข้างหลังไว้ อันนี้พอเราเข้าใจ concept หรือต้องการซีสเปคหรือเราต้องการที่ลักษณะแนวของ pattern เขาหรือรูปแบบเขาเนี่ยเราสามารถจะเอาตรงนั้นมาเป็น guide เป็นลายนะครับ หรือเป็นแนวลักษณะของการตัด เสร็จแล้วนะครับเรามาเก็บในโซนของซีกด้านบนตลอดจนถึง crown area นะครับลักษณะ back part โครงสร้างศีระลายแนว หรือโซนของซีกด้านหน้า ที่เราตัดเป็นกรอบไว้เราเชื่อมต่อลักษณะกึ่งกลาง หรือลักษณะเชื่อมต่อของด้านข้าง ทุกอนุมูลทุกสัดส่วนนะครับ ทุกกรอบลายชายแนวออกมา เราต้องการให้ขอบลายแนวของเขาออกมาได้ smooth หรือลักษณะของความกลมกลืน หรือลักษณะของความสวยงามว้าว แค่นี้นะครับก็เป็นหลักการของการตัดผมนะครับชายแล้วครับแบบง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูการ change นะครับ color หรือการทำสีนะครับนะ อันนี้เป็นหลักการนะครับว่าหลังการจากที่เราตัดแล้วนะครับ ผมก็อาจจะการทำสีหรือลักษณะของรูปแบบต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะดัดแปลงหรือเอาสีต่างๆเนี่ยมา apply หรือดัดแปลง หรือลักษณะของรูปแบบในลักษณะของการทำงาน ในลักษณะของการเรียนรู้ ลักษณะของการพัฒนาครับหรือเอาหลักการในรูปแบบของ เค ที โอ by Academy ครับมาเน้นในลักษณะของการทำงาน หรือมาเน้นในลักษณะของการดีไซน์ครับการ change color แน่นอนนะครับไม่ยากนะครับ เราก็ดูสีที่เขาต้องการนะครับนะบางท่านต้องการนะครับสีสว่างเราก็ใช้เป็นสีสว่างเนาะบางท่านที่ต้องการนะครับสีลักษณะกึ่งของการปิดผมขาวเราก็ใช้สีเป็นสีปกปิดผมขาวนะครับ ส่วนนะครับหลาย ๆ ท่านกลัวจะเลอะหรือขอบเลอะนะครับ เราอาจจะใช้ทิชชู่กันรองไว้ หรือใช้ครีมทากรอบลักษณะของขอบของทรงไว้ เพื่อไม่ให้เลอะลักษณะขอบลักษณะของทรง ส่วนนะครับถ้าเลอะแล้วนะครับ ผมยังเปียกอยู่นะครับ อาจจะใช้เป็นทิชชู่หรือกระดาษหรือเป็นสำลีเช็ดนะครับ แต่อย่าชุบน้ำนะครับ เช็ดตอนที่ เช็ดที่เราทาสีหรือป้ายสีเสร็จตรงนั้นเราเช็ดตอนนั้นนะครับนะ แต่ถ้าผมแห้งแล้วหรือผมลักษณะโดนน้ำแล้วตรงนี้จะเช็ดไม่ออก ส่วนถ้าเปียกหรือเลอะเข้าไปแล้วแล้วเช็ดไม่ออกเดี๋ยวท่านก็สามารถจะใช้สเปรย์นะครับ อาจจะเป็นสเปรย์น้ำครับฉีดใส่ผ้านะครับแล้วค่อยแตะแล้วค่อยๆถู แต่ตรงนี้จะมีความแสบนิดนึงต้องระวังนะครับ เพราะสเปรย์มีแอลกอฮอล์นะครับ ส่วนนะครับน้ำยาดัดเช่นเดียวกันนะครับ เขาสามารถจะใช้เช็ดสีที่เลอะได้นะครับนะ บางทีต้องยอมรับนะครับ หลาย ๆ ท่านที่เป็นกึ่งของการตัดผมแนว barber ท่านอาจจะรู้หลักในลักษณะของการตัดผมชาย แต่การทำเคมี หรือทำสีท่านอาจยังไม่ถนัด อันนี้ถือว่าเป็นผมเป็นครูคนหนึ่งแล้วกันนะครับ มาแบ่งปันหรือมาบอกกล่าว หรือเอาวิชาในแขนงของเสริมสวยในลักษณะสายวิชาชีพของการทำงานในกึ่งของเสริมสวยเนี่ยมาเล่ากล่าว หรือมาแบ่งปันหรือมาแชร์ให้เพื่อนให้น้องนะครับ ตลอดจนที่คนชอบสายเสริมสวยนะครับ อาจจะเป็นตัดผมหญิงตัดผมชาย ถ้าท่านเจอในเคสกรณีอย่างที่ผมเกริ่นนะครับว่าการทำงานไปแล้วนะครับ ขอบหน้าตาเขาเลอะ เราจะแก้ไขอย่างไรนะครับ อันนี้เป็นหัวใจหลักที่ผมนำพานะครับ หรือผมเอาหลักการหรือเอาการทำงานในรูปแบบของเรานะครับ เค ที โอ by Academy ครับวันนี้ผมออสสมจิตดิสพักดีนะครับ มีทั้งสามช่องทางครับ เพื่อนน้องนะครับตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ท่านก็สามารถที่จะ ศึกษาและก็เรียนรู้ได้นะครับ อาจจะเป็นยังช่อง TikTok นะครับ อาจจะเป็น YouTube อาจจะเป็น Facebook Live TikTok แน่นอนนะครับ เพียงท่านแอดไปนะครับ A กลมๆครับ S O M J I T นะครับ ผมออสสมจิตหรือออส TikTok นะครับ แค่นี้ท่านก็สามารถจะ replay นะครับ กลับไปกลับมา และก็เรียนรู้ลักษณะลักษณะการทำงานในรูปแบบของเราได้นะครับ อันนี้เป็นหลักการนะครับ ส่วนนะครับทาง Facebook Live Everyday นะครับ แต่ละวันออสเอางานเอาข่าวสาร เอารูปแบบของการเรียนรู้ในลักษณะของการคัด อาจจะเป็นตัดผมชาย ตัดผมหญิงเกล้าผมแต่งหน้าทุกรูปแบบของเสริมสวย อาจจะเป็นงานแข่งผมในและต่างประเทศ หรือจะอาจจะเป็นงานศึกษาที่ผมได้มีโอกาสได้ครับไปเรียนนะครับ อาจจะเป็นอากับอเมริกานะครับ อังกฤษฝรั่งเศสอิตาลีหรือโซนเอเชียนะครับ เกาหลีญี่ปุ่น หลายประเทศที่เรามีโอกาสไปศึกษาไปพัฒนา เราก็เอาหลักการตรงนี้มารวมมา mix นะครับ มาอยู่ใน เค ที โอ Academy หรือมาเผยแพร่หรือมาแชร์ หรือมาแบ่งปันให้เพื่อนให้น้องตลอดจนสายวิชาชีพ ท่านจะได้ไปคู่กับเรานะครับ ส่วน YouTube แน่นอนนะครับ ออสมีการแชร์ผ่านไปทางช่องอาจารย์ใหญ่เพชรมหาชน หรือทางช่อง YouTube นะครับ เพียงท่านแอดเข้าไปนะครับ อาจารย์ออสสอนตัดผม YouTube หรืออาจารย์ใหญ่สอนตัดผมทาง YouTube แค่นี้ท่านก็สามารถศึกษาและก็เรียนรู้ได้นะครับทางช่อง YouTube ผมมีการแพนไปหลายร้อยท่านตอนนะครับ เพื่อนน้องตลอดจนเสริมสวยหรือ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ท่านอยากจะศึกษาเรื่องผมชาย ท่านก็แอดมินหรือแท็กเข้าไปทางช่อง YouTube ท่านอยากจะศึกษาในลักษณะของการตัดผมหญิงแน่นอนนะครับ ท่านก็แอดมินหรือแท็กเข้าไปทางช่อง YouTube ท่านสามท่านอยากจะศึกษาการแต่งหน้าการเรียนรู้หรือการลักษณะของงานแข่ง หรือเป็นงาน hair show ทุกรูปแบบของเสริมสวย ท่านก็สามารถศึกษาแล้วก็แอดเข้าไปทางช่อง YouTube ได้นะครับ ครับวันนี้ผมออสสมจิตแล้วก็ดิสพักดีหรือ เค ที โอ by Academy ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ท่านเข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมเข้ามาแล้วนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่ง กดการจิ้งแจ้งเตือนติดตามนะครับ และก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาแล้วมีการคอมเมนต์แบบน่ารัก เป็นพลังใจส่วนหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ผมและทีมงานเดินหน้าก้าวต่อไป ครับวันนี้ผมออสสมจิตดิษภักดี เค ที โอ by Academy ก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านที่ยังรักและยังติดตามกันอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับ พบกันนะครับในรายการนะครับ อาจารย์ออส สอนตัดผม เค ที โอ เค ที โอ by Academy นะครับหรือเป็น Everyday นะครับที่เรามีการแผน หรือที่เราเอาความรู้ หรือที่เราเอาเทคนิค หรือเอาการทำงานในรูปแบบของเรานะครับ ตลอดไปนะครับ เช่นเดิมกันนะครับ พบกันนะครับในสไตล์ เค ที โอ เค ที โอ by Academy เสร็จแล้วนะครับจะเห็นนะครับสีและทรงเนี่ยในสไตล์ เค ที โอ by Academy เนี่ยเราเน้นถึงการทำง่ายๆนะครับ เพื่อหลักหรือการทำงานหรือเพื่อเป็นความรู้ หรือเพื่อเอาเทคนิคนะครับ หรือเป็นการในรูปแบบนะครับ ในสโลแกนนะครับ ช่างผมเราไม่ทิ้งกันนะครับ เราจะไปคู่ๆกันนะครับ ในหลักการหรือการทำงาน เราจะไปคู่ๆกันนะครับ